โอเคครับ ไปดูฉบับอันต่อไปนะครับฉบับที่สอง นะครับ มีอะไรที่เน้นๆไหมครับบางทีทำให้ลืมเราต้องไปจำฉบับใหม่ล่าสุดนะครับจำได้เนาะ ครับ อะไรนะครับ ได้ สภาการศึกษาใช่ไหมครับ อ๋อมันไม่มีใช่ครับผมเลยบอกผมเลยไปหาข้อมูลมาให้ตามไปลบตามคำสั่งคสช.ด้วยนะครับ ครับผม ใช่ครับสี่สิบเอ็ดครับผมตอบสี่สิบเอ็ดครับผม ครับผมครับขอบคุณมากครับ ครับผมดูในหมายเลขศูนย์สองเนาะในเอกสารที่เพิ่มเติมให้ด้วย ครับขอบคุณครับ นะครับเรามาไล่กันต่อเนาะนะครับในเรื่องของการบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานจำได้ไหมครับหนึ่งยึดสี่คำหนึ่งยกเว้นอาชีวะเนี่ยหาหา keyword ตัวนี้ไว้ นะครับหา keyword คำเหล่านี้แล้วเราก็จะตอบได้ นะครับยึดอะไรนะครับข้อที่สิบสองยึด เขตอะไรนะครับ แต่เขาบอกมันอุตส่าห์ท่องไว้มันดันไม่มีคำว่าอะไรนะหนึ่งยึดสี่คำหนึ่งอ๋อนะครับยึดเขตพื้นที่การศึกษานะครับไล่ไปนะครับ ในเล่มนั้นนะครับ การบริหารและจัดการศึกษายึดอันนี้เฉลยผิดนะครับในเล่มเฉลยเป็น B ต้องเฉลยเป็น D นะครับ นะครับ โอเคครับ ข้อที่สิบสามนะครับมีไหมมีอันนี้ไม่มีนะครับไม่ฉบับที่สองเลยถึงบอกไม่เน้นนะครับถึงไม่เน้นเท่าไหร่แต่จะมีคำถามที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับ ก็ ไล่ลงมาข้อที่ อันนี้ฉบับที่เท่าไหร่แล้วครับโทษทีนะครับพอดีเพื่อนถาม มานะครับ ฉบับที่สองหรือฉบับที่สามโอเค นะครับ โอเคนะครับเวอร์ชันที่หนึ่งนะครับ เวอร์ชันที่หนึ่งอยู่นะครับ อ่าไล่กลับมานิดนึงขอโทษครับพอดีมีหลายทางทางนั้นสั่งเรื่องมาด้วยเอากลับมานิดนึงนะครับ นะข้อที่สิบสี่นะครับถ้าเขาถามเราว่า กรณีสถานศึกษาใดจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้งในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาให้ยึดตามข้อใดเราท่องมาหนึ่งยึดสี่คำหนึ่งแต่ดันถามว่าอยู่ในเขตประถมไงให้ยึดตามอันไหน นะครับ ยึดระดับการศึกษาของสถานศึกษา นะครับ โอเคครับ อันนี้เอกชนเขาตัดออกเนาะอันไหนที่พยายามเขาตัดผมจะไม่นั่นออกไปนะครับเดี๋ยวรับเพื่อนยินดี ต้อนรับครับ ออกมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนเรา ขอบคุณครับยินดีต้อนรับครับ นะครับ โอเคนะครับมาดูตัวเวอร์ชันที่สองมีอะไรที่น่าสนใจไหมครับคำถามคล้ายๆกัน นะครับ ข้อที่สี่น่าถามนะครับบางทีก็ถามซ้ำเนาะนะครับ ข้อใดไม่ใช่หน้าที่ของสภาการศึกษาถ้านึกไม่ออกก็อะไรใหญ่ๆก็ทำเรื่องใหญ่ๆนะครับนะพิจารณานโยบายพิจารณาแผนดำเนินการประเมินให้ความแนะนำ นะครับเกี่ยวข้องนะครับ ดังนั้นข้อที่น่าจะได้คะแนนมากก็คือเสนอนะครับไม่ใช่เสนอนะครับคุณต้องจัดทำแผนไปนะครับไม่ใช่ไปเสนอนะครับ อันนี้ นะครับข้อนี้ถ้าเขาถามลักษณะน่าจะถามเป็นข้อสอบรองเขตนะครับแต่เราลองฝึกดูก็ได้นะครับในกรณีเขตพื้นที่ไม่อาจจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือระดับอุดมที่ต่ำกว่าปริญญาได้ นะครับอันไหนกล่าวถูกต้อง นะครับ สำนักงานเลขาธิการสภาจัดให้มีการศึกษาขั้นพื้นฐานใช่ไหมสำนักปลัดจัดพื้นฐานใช่ไหม อุดมใช่ใช่สำนักอาชีวะจัดใช่ไหมถูกที่สุดก็คือสำนักปลัดอาจจัดให้มีการจัดการศึกษาพื้นฐานหรืออุดมต่ำกว่าปริญญาได้ keyword คือคำว่าไม่อาจจัด เขตไม่อาจจัดให้สำนักปลัดจัด ผมได้คอมเมนต์เหลืองๆไว้รออยู่นะครับ ไหนที่น่าสนใจโอเคครับ ข้อนี้ครับข้อที่สิบสามนะครับ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องในการมอบอำนาจนะครับนะ การมอบอำนาจให้ทำเป็นหนังสือหรือมอบด้วยวาจาในคราวที่จำเป็น ใช่หรือไม่ ผู้รับมอบอำนาจอาจรับมอบอำนาจนั้นและจะมอบอำนาจให้แก่ผู้ดำรงต่อไปไม่ได้เว้นแต่ ผู้ว่าเออใช่ใช่ การรักษาราชการใช้ในกรณีไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งใช่ กรณีไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการแต่มีรองหลายคนนะครับโอ้เขตแต่งตั้งมาเนาะพอเขตท่านแต่ก่อนศึกษาธิการจังหวัดตอนนี้อยู่ที่เขต โอเคดังนั้นข้อที่ ไม่ถูกต้องก็คือ ไม่จะมันต้อง เมื่อสั่งด้วยวาจาต้องทำเป็นหนังสือตามนะครับ โอเคครับ ถ้าเขาถามเนาะอันนี้เป็นข้อสอบท่านผอ.เขตนะครับ <laughs> โอ ดี นะครับการพัฒนาองค์กรอยู่กลุ่มอำนวยการข้อสอบเก่าผอ.เขตนะครับแล้วการพัฒนาครูล่ะ <laughs> อยู่ที่เขตก็เขตอยู่ที่โรงเรียนแล้วก็กลุ่มบริหารงานบุคคลใช่ไหมการเลื่อนเงินเดือนอยู่กลุ่มอะไร <laughs> กลุ่มบริหารงานบุคคลใช่ไหมครับเออของโรงเรียนนะครับ นี่นะฝนกำลังตกอย่างแรงเลยนะครับน้ำท่วมโรงเรียนก็ไปแจ้งกลุ่มนโยบายและแผนกลับมานะครับ ทีนี้เราก็ไปดูในเรื่องของพรบตัวต่อไปนะครับ